สวัสดีครับ ผมนิกจาก Eng Club นะครับเอ่อหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ก็จะพยายามโพสต์ให้บ่อยขึ้น วันนี้เรากลับมาพูดกันถึงเรื่อง present participle มา grammar กันหน่อยนะครับ กับ gerund เนี่ยมันต่างกันยังไง เล่าก่อนว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยงงสองคำนี้มากเลย คือมันหน้าตาคล้ายกันมากก็คือเป็น verb บวก ing ใช่ไหมครับ หรือที่เราเรียกหลายๆคนว่า verb ing เนี่ยแหละ ก็สงสัยเฮ้ยมันต่างยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นเราต้องก่อนว่าทั้ง participle gerund แล้วก็ infinitive ด้วยเนี่ยมันอยู่ในหมวดของที่คนเขามักจะเรียกว่า verbal นะครับ verbal ก็คือคำที่ทำหน้าที่คล้าย verb แต่มันดันไม่ใช่ verb นะฮะ infinitive เนี่ยมันจะคนจะไม่ค่อยงงกัน เพราะมันจะหน้าตาต่างจากเพื่อนเขาก็คือเป็น to ทั้งหลายเนี่ย แต่จริงๆแล้วอย่าอย่าลืมว่ามันมีสองแบบก็คือเป็น to และไม่มี to ใช่ไหมฮะ เช่น to go to eat to sleep to to travel อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เป็น verb ธรรมดาเนี่ยก็สามารถเป็น infinitive ได้ เดี๋ยวเราพูดกันในวิดีโอหน้าๆแล้วกัน แต่วันนี้ที่เราจะมาเน้นกันก็คือจะมาดูกันถึงเรื่องของเอ่อ participle กับ gerund เนี่ยนะครับ สองคำนี้มันต่างยังไงนะฮะ participle เนี่ยมันจะมีสองรูปแบบก็คือจะมี present participle ก็คือเป็น verb base form ใช่ไหมครับ เป็น verb เนี่ย เนี่ย base บวก ing นะฮะ กับ past participle เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเป็น verb base form เนี่ยนะ บวก ed ใช่ไหมฮะ หรือบางคำจะเปลี่ยนไปเลย อย่างเช่นคำว่า เอ่อ สีอะไรดี gone เนี่ยเห็นไหมมันก็คือมาจากอะไร มาจาก go went gone ท่านจะเห็นว่า participle เนี่ยมันก็คือเหมือนที่คนไทยมักจะเรียกว่า verb ช่องสามนี่เอง แต่ฝรั่งเขาไม่เรียกว่า verb ช่องสามเขาเรียกว่า past participle นะครับ ก็คือหน้าตาก็คือจะเหมือนที่เราท่องๆกันเนี่ย verb ช่องสามนี่เอง แต่คราวนี้ตัวที่งงจะเป็นตัวนี้ ตัวของเอ่อ present participle ใช่ไหมฮะ เพราะอะไร เพราะมันหน้าตามันคล้ายกับ gerund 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 ก็คือ verb base form บวก ing เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้ง present participle แล้วก็ gerund เนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบเดียวกันก็คือเป็นใน ในรูปแบบของ verb base form บวก ing going doing eating traveling doing เอ้ยพูดไปแล้วอะไรอะอะไรก็ตาม driving ใช่ไหมแต่คราวนี้มันจะต่างกันยังไง อ่า มันจะต่างกัน คำตอบก็คือมันต่างกันที่หน้าที่ของคำครับ gerund เนี่ยมันจะใช้แทนคำนามเสมอ ส่วน participle เนี่ยมันจะเป็นได้หลายอย่าง แต่มันจะไม่เป็นคำนาม อืม ยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอ่ะมาดูกันก่อนแล้วกันว่า present participle เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกมันสามารถที่จะใช้สร้าง tense ต่างๆ ได้ ที่มันเป็นพวก continuous ทั้งหลายครับ เช่น present continuous อันนี้เราเห็นบ่อยเลย ตัวอย่างก็ตัวอย่างแรกนะครับ she's reading a book I'm eating I'm going to school อะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือว่า past หรือว่า past continuous เช่น I was reading to the music when he came back นะฮะ I was reading อันเนี้ยก็จะเป็นเป็น past continuous หรือจะเป็น future continuous หรือว่าอย่างประโยคนี้ครับ Tom has Tom has been living in his in this apartment for many years อันนี้ก็จะเป็น present perfect continuous จะเห็นว่าสามารถที่จะใช้สร้าง tense ต่างๆ ได้เยอะเลยนะครับอ่ะที่มันเป็นพวก ing ing ทั้งหลายเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่า present participle อย่างที่สองใช้ขยาย noun หรือที่คนรัก เอ้ยหรือที่เราเรียกกันได้ว่าเป็น adjective ใช่ไหมครับ ใช้ทำหน้าที่เหมือน adjective The boy living under the street is my friend. Living under the street นี่ก็มาขยาย the boy ถูกไหมครับ หรือ living under the street the boy is my friend ก็เหมือนกันขยาย the boy ถูกไหมครับ หรือจะใช้สามารถใช้เป็นขยาย verb เช่น she sits on the chair reading a comic book. Reading a comic book ก็ใช้ขยายว่า she sit ทำไมทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ She sits on the chair reading a comic book while sitting ง่ายไหมครับ คราวนี้มาลองดูกันต่อ คราวนี้เรา gerund เหรอ gerund นี่อย่างที่บอกไปมันต้องเป็นคำนามเสมอหรือ noun เสมอนะครับ คือ present participle เนี่ยจะเป็นได้หลายอย่างไม่ว่าจะใช้สร้างประโยค ใช้เป็น adjective ใช้เป็น adverb แต่มันไม่สามารถที่จะเป็น noun ได้ ส่วน gerund เนี่ยต้องเป็น noun เสมอนะครับ จะลองมาดูกัน เช่น uh, swimming swimming is fun อันนี้ gerund เป็นประธานใช่ไหมครับ เป็นประธานของประโยคเป็น swimming She loves swimming อันนี้ใช้เป็นกรรมใช่ไหมครับ love อะไร love swimming I think about traveling ก็ใช้เป็นกรรมของ preposition จะเห็นว่า preposition เนี่ย พวกคำบุพบทเนี่ยมันต้องตามด้วยคำนามเสมอ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นกรรมหรือ adjective ของ preposition ได้ จะเห็นว่าเป็นคำนามคำนามตลอดเวลาเลย ถูกไหมครับ คราวนี้เราตอบได้หรือยังว่ามันต่างยังไงระหว่าง present participle กับ gerund หน้าตาหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะมันคือหน้าตาเป็นไง verb base form บวก ing ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่มันต่างกันที่อะไรที่หน้าที่ถูกไหมครับ ที่หน้าที่นี่หน้าที่ไฮไลท์ไว้หน่อยที่หน้าที่ เพราะว่า gerund เนี่ยใช้เป็นคำนามเสมอ ส่วน present participle เนี่ยใช้เป็น adjective adverb หรือใช้สร้างประโยค เพราะฉะนั้นบางคนเขาจะเรียกเขาไม่จะไม่ได้แยกออกจากกันนะระหว่าง participle กับ gerund แต่เขาจะเรียก gerund เนี่ยว่า noun participle เพราะมันใช้เป็นคำนามเสมอนะครับอ่าคราวนี้เข้าใจกันมากขึ้นหรือยัง ก็ไว้จะมาโพสต์กันอีกนะครับ ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ basic grammar คือผมไม่ใช่คนที่แบบปึก grammar ขนาดนั้นจะพยายามทำทุกอย่างให้มันแบบง่ายขึ้นนะนะ หรือว่าเป็นเรื่องของเทคนิคการพูดการฟังการอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราติดตามกันได้ทางช่อง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ จะได้มาคอยดูเนื้อหากันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ